ยี่สิบสอง กรกฎาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้เรามาต่อ ทปสี่ทับสองห้าสองแปด ข้อ สิบสองทับสามแล้วนะคะ ค่ะ ทปสี่ทับสองห้าสองแปด อยู่ภายใต้ประมวลรัษฎากรเนาะ ก็คืออยู่ในประมวลรัษฎากรแน่ๆแหละ ทปสี่พูดถึงอะไรคะ พูดถึงเรื่องของการหักภาษีหน้าที่จ่าย ซึ่งเราเรียนกันมาตลอดทั้งเดือนแล้วนะคะ ขอซ้ำทวนหน้านี้เช่นเดิมนะคะ ก็คือในประมวลรัษฎากรนะคะ กำหนดให้ผู้มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายตามลักษณะสองแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ กำหนดไว้สามมาตราถ้าในประเทศไทยนะคะ ก็คืออยู่ที่มาตราห้าสิบ ก็คือกรณีที่ผู้มีเงินได้เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณีนี้ก็จะสั่งให้บุคคล สั่งให้บริษัท หรือว่าสั่งให้ผู้จ่ายต่างๆนะคะ หักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาเหล่านี้ก็จะมีรายละเอียดมากมาย ก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมาตราห้าสิบ แล้วสั่งให้ใครอีกในลักษณะสองนอกจากมาตราห้าสิบ ลักษณะสองสั่งที่มาตราหกสิบเก้าทวิ ก็คือสั่งรัฐบาลให้หักภาษีหน้าที่จ่าย และสั่งที่หกสิบเก้าตรีนะคะ ก็คือสั่งให้บุคคลใดๆ สั่งให้บริษัทหักหน้าที่จ่ายห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ขายอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งหกสิบเก้าตรีนี้ก็จะไปหักหน้าที่จ่ายที่ที่ดินนะคะ โดยปกติเจ้าหน้าที่ที่ดินที่ที่ดินก็จะจัดการเรื่องของการคำนวณมูลค่าแล้วก็หักหน้าที่จ่ายไว้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นสรุปก็คือกฎหมายประมวลรัษฎากรเนาะตามลักษณะสองสั่งอยู่ที่สามมาตรา ก็คือมาตราห้าสิบ มาตราหกสิบเก้าทวิ และมาตราหกสิบเก้าตรี สั่งให้กลุ่มเหล่านี้หักหน้าที่จ่าย ค่ะ และอาจจะมีเรื่องของมาตราเจ็ดสิบอีกนิดนึงเนาะ กรณีที่หักหน้าที่จ่ายต่างประเทศนะคะ หักหน้าที่จ่ายกรณีที่เราจ่ายเงินได้ สี่สิบวงเล็บสองถึงวงเล็บหกให้กลับไปที่ต่างประเทศนะคะ ค่ะ คราวนี้ นอกจากลักษณะสองที่สั่งไว้อย่างนี้นะคะ ทปสี่อยู่ภายใต้ตัวกฎหมายแม่บทใดนะคะ ก็คือไปอยู่ภายใต้ลักษณะหนึ่งคือมาตราสามเตระสะ ในมาตราสามเตระสะระบุว่ากรณีที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีให้อธิบดีมีอำนาจออกคำสั่ง ให้ผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบซึ่งไม่มีหน้าที่หักหนี้จ่ายตามลักษณะสองก็คือเรารู้แล้วว่าลักษณะสองมีใครบ้างนะที่มีหน้าที่หักแต่สามเตระสะบอกว่ามาตราสามเตระสะบอกว่าโอเคในกรณีคนที่ไม่ได้มีหน้าที่หักตามลักษณะสองแหละแต่สามเตระสะเนี่ยสามารถที่จะให้ ให้อธิบดีมีอำนาจออกคำสั่งให้สามารถหาหนี้จ่ายเพิ่มเติมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการหาหนี้จ่ายถ้าจะให้หาหนี้จ่ายเนี่ยต้องกำหนดอย่างชัดเจนนะกำหนดที่ไหนกำหนดในกฎกระทรวงนะคะกำหนดในกฎกระทรวงโดยกำหนดอะไรบ้างกำหนดหลักเกณฑ์กำหนดเงื่อนไขและอัตรานะคะ ดังนั้นมาตราสามเตระสะนะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทนะคะ จึงมีการให้อำนาจออกกฎหมายลูกคือกฎกระทรวงหนึ่งสี่สี่นะคะ และออกคำสั่งกรมสรรพากรคือทปสี่ทับสองห้าสองแปดที่เราจะเรียนกันนั่นเอง วันนี้นิดเดียวค่ะทปสี่ทับสองห้าสองแปดข้อสิบสองทับสามพูดถึงเรื่องอะไร ว่าให้เช่นเดิมนะตัวสีน้ำเงิน สั่งใครสั่งบริษัท สั่งหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่นนะคะ ก็คือไม่ได้สั่งบุคคลนะ ก็คือสั่งให้ผู้จ่ายที่เป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น ซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินค่าเบี้ยประกันวินาศภัยนะคะ ก็คือเป็นการจ่ายค่าเบี้ยประกันวินาศภัยให้แก่ใครบ้าง ให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ซึ่งประกอบกิจการรับประกันวินาศภัยตามกฎหมายว่าด้วยการประกันวินาศภัยในประเทศไทยนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็คือสีน้ำเงินคือกลุ่มของผู้จ่าย สีแดงคือค่าที่ต้องจ่าย จ่ายให้ใคร จ่ายให้แก่บริษัทหรือห้าง แสดงว่าจ่ายให้บุคคลธรรมดาไม่ได้นะ ยังไงเพราะปกติคปภ.เขาไม่ให้อยู่แล้วเนาะ บุคคลธรรมดาก็ไม่สามารถมารับประกันวินาศภัยได้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งประกอบกิจการรับประกันวินาศภัยต้องเป็นประกันวินาศภัยในประเทศไทยด้วยนะ อ่า ถ้าเข้าเงื่อนไขครบและใครจ่ายค่าอะไรจ่ายให้ใคร กรณีนี้ก็ให้หักหน้าที่จ่ายโดยคำนวณหักไว้ในอัตราร้อยละหนึ่งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราทำงานเนาะแล้วบริษัทเราจ่ายค่าประกันวินาศภัยก็ต้องหักในจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราจ่ายค่าประกันชีวิตอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็มาจะมาสรุปให้ฟังนิดนึงว่าความแตกต่างของประกันวินาศภัยประกันชีวิตอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือพรบประกันวินาศภัยนะบอกว่าวินาศภัยหมายความว่าความเสียหายอย่างใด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 หรืออย่างใดใดบรรดาที่จะพึงประมาณเป็นเงินได้และหมายความรวมถึงความสูญเสียในสิทธิผลประโยชน์หรือรายได้ด้วยนะคะ การประกันวินาศภัยหมายถึงการประกันภัยที่ไม่ใช่ประกันชีวิต เช่นประกันอัคคีภัย ประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ประกันภัยเบ็ดเตล็ดนะคะอ่าตัวอย่างนิดนึงตัวอย่างของประกันวินาศภัยนะเมื่อกี้บอกไปแล้วประกันอัคคีภัยรถยนต์ทางทะเลและขนส่งเบ็ดเตล็ดเบ็ดเตล็ดก็คือเช่นอะไรคะประกันเดินทางประกันสุขภาพประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกประกันโจรกรรมกลุ่มพวกนี้ค่ะคือประกันวินาศภัยที่ต้องหักในจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วประกันชีวิตคืออะไรประกันชีวิตคือประกันที่คุ้มครองชีวิตของเราเนาะเช่นอย่างที่เราทำกันอยู่แล้วที่เราลดหย่อนภาษีประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะคะคุ้มครองทั้งชีวิตแบบกำหนดระยะเวลาชั่วระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมคะเช่นสิบปียี่สิบปีแบบสะสมทรัพย์นะคะถึงเวลาครบกำหนดก็ได้เงินคืนมีหรือว่ามีเงินคืนระหว่างสัญญาหรือแบบบำนาญนะคะที่เราเอามาลดหย่อนกันตรงนี้ก็คือตัวประกันชีวิตดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทจ่ายเงินค่าเบี้ยประกันชีวิตไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายนะคะแต่ถ้าจ่ายเงินค่าเบี้ยประกันวินาศภัยนะคะอันเนี้ยจะต้องหักในจ่ายอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามทปสี่ทับสองห้าสองแปดข้อสิบสองทับสามที่วันนี้เราเรียนกันนะคะอ่าสรุปความแตกต่างของประกันชีวิตและประกันวินาศภัยนะคะก็คือเอาของในส่วนของผลทางภาษีเลยเนาะก็คือหักหน้าที่จ่ายนะคะ หักหน้าที่จ่ายถ้าเป็นประกันชีวิตไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย แต่ถ้าประกันวินาศภัยก็คือหักหน้าที่จ่ายหัก withholding tax หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของมูลค่าเพิ่มนะคะ ประกันชีวิตนะคะจะไปอยู่ในกลุ่มของภาษีธุรกิจเฉพาะนะ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้าประกันวินาศภัยจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ ก็จะจำแบบนี้ค่ะตัวบางทีจะชอบสับสน เอ๊ะ ประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัยนะที่อยู่ในธุรกิจเฉพาะ อันไหนอยู่ใน แวต อันไหนอยู่ในธุรกิจเฉพาะ ก็จะจำแบบนี้ค่ะ มันคล้องจองดีก็คือประกันชีวิตธุรกิจเฉพาะ อ่า ดังนั้นอีกอันหนึ่งก็คือประกันวินาศภัยก็เลยอยู่ในมูลค่าเพิ่มนะคะ อ่ะ จบแล้วค่ะ ตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ มาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-EZ ค่ะ Everywhere Every time นะคะ Coming soon ค่ะ
Everywhere Every Time กับ Tax-EZ